สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ รายการมานี่พี่จะเล่าอีกครั้งนะครับ รายการที่จะเล่าเรื่องราวหลายหลากตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบ โอเคครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะมาเล่าอยู่สักเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันเป็นอย่างดีเลยแหละ มันคือเรื่องของสิ่งนี้ครับ นี่ครับ ช้อน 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 กับส้อมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังเรื่องของตำนานช้อนส้อมครับ ทีนี้ตำนานช้อนส้อมหลาย ๆ ท่านบอกว่า เอ๊ะ ก็เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วกินข้าวรับประทานอาหารอะไรกัน เราก็ใช้คนไทยในใช้ช้อนส้อมกันปกติใช่ไหมครับ คืออย่างนี้นะครับ ต้องเรียนให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่า ประเทศที่มีวัฒนธรรมการรับประทานอาหารเนี่ยโดยการใช้ช้อนส้อมเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย มีประเทศไทยนะครับ จะว่าเป็นประเทศเดียว ก็อาจจะไม่เชิงเพราะว่าท่านก็อาจจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านเรา ก็อาจจะมีการใช้ช้อนส้อมบ้าง แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าอันนั้นเป็นการรับวัฒนธรรม จากประเทศไทยไป อาจจะถือถึงแม้ว่าอาจเราอาจจะไม่บอกว่าเราเป็นประเทศเดียวที่ใช้ช้อนส้อมในการกินข้าวเนี่ยแต่ว่าก็ต้องบอกได้ว่าเราเนี่ยเป็นประเทศต้นแบบที่ใช้ช้อนส้อมในการกินข้าวนะครับ พูดมาถึงตรงนี้หลาย ๆ ท่านที่ฟังอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่จริงอ่ะ ก็ใครๆก็ใช้กันฝรั่งฝรั่งก็ใช้กันช้อนส้อมเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกท่านนะครับว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าฝรั่งใช้ช้อนส้อมรับประทานอาหารเนี่ยท่านเข้าใจผิดนะครับ ฝรั่งใช้มีดกับส้อมในการรับประทานอาหารนี่เป็นอุปกรณ์หลักนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณมาเนี่ย อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารของเราเนี่ยคืออันนี้ครับ นี่ครับ คือใช้มือครับ ใช้มือในการรับประทานอาหารก็คือว่าเราเอาอาหารมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมมีข้าวใส่จานแล้วเราก็เอาข้าวในจานแล้วก็หยิบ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 อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าปากไป ท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับสำนวนที่บอกว่าชุบมือเปิบคำว่าชุบมือเปิบเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยใช้มือนะครับในการหยิบข้าวหยิบอาหารกับข้าวอะไรต่างๆ เข้าปากเนี่ยนะครับ ข้าวเวลาเราหยิบข้าวไปเนี่ยข้าวก็จะติดมือใช่ไหมครับ แล้วก็รู้สึกมันเหนอะหนะแล้วก็ไม่สะดวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เวลาที่จะหยิบอาหารคำใหม่เนี่ยเขาก็เลยจะต้องมีขันใส่น้ำวางเอาไว้ เพื่อที่ว่าท่านเนี่ยเอามือลงไปจุ่มหรือไปชุบในน้ำก่อน ก่อนที่มาหยิบอาหารต่อไป อันนี้เขาเรียกชุบมือ ชุบมือแล้วก็มาเปิบอาการรับประทานข้าวเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเปิบข้าวใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของสำนวนนะชุบมือเปิบนะครับ แต่ทีนี้ การที่คนไทยเปลี่ยนจากการรับประทานข้าวด้วยมือเนี่ยใช้มือ หยิบใช้มือเปิบข้าวเนี่ยมาเป็นใช้ช้อนส้อมเนี่ย มันมีที่มานะครับ ที่มาก็ ต้องย้อนเวลาไปนะครับ เราเราราวร้อยกว่าปีนะครับ ย้อนไปถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ของพวกเรานะครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับ เรื่องนะครับ ก็เริ่มมาจากว่าในแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อันนี้นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ คิดว่าทุกท่านเนี่ยก็คงจะทราบแล้วคงรู้จักพระองค์ท่านกันเป็นอย่างดีนะครับ ในปีนั้นที่ในในช่วงที่พระองค์ครองราชย์อยู่นั้นนะครับก็จะมีเอ่อเรียกว่าเขาเรียกว่าการล่าเมืองขึ้นการล่าอาณานิคมของประเทศตะวันตกเริ่มเข้ามาในแถบ เอเชียแล้วก็เริ่มเข้ามาถึงเอเชียอาคเนย์อย่างที่ทุกท่านหลายๆท่านอาจจะทราบกันดีนะครับว่า รอบๆประเทศไทยเนี่ยรอบๆประเทศสยามเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยก็ถูก ชาติตะวันตกเนี่ยยึดไปเป็นเมืองขึ้นเนี่ยมากมายมหาศาลแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยขนาดว่าประเทศจีนเนี่ยซึ่งเป็น มหาประเทศนะครับคือเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ ก็พ่ายแพ้ในสงครามฝิ่น กับอังกฤษนะครับทำให้จีนเนี่ยจะต้องเสียดินแดนที่เป็นเกาะฮ่องกงแล้วก็เกาะบริวารในรอบๆแถวๆนั้นน่ะไปเห็นไหมครับว่า อำนาจของชาติตะวันตกเนี่ยที่เข้ามาในเอเชียเนี่ยมีมากมายมหาศาลนะครับดังนั้นเนี่ย ผู้ปกครองประเทศที่อยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยการจะดำเนินนโยบายหรือว่าการจะทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีความระมัดระวังสูงมากนะครับประเทศสยามก็เช่นกันนะครับในช่วงนั้นเนี่ย มีอังกฤษเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาทำสนธิสัญญาหลายๆฉบับกับประเทศสยามจริงๆอ่ะมีความพยายามมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับแล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จในสมัยรัชกาลที่สามนะครับทีนี้ ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยก็จะมี สนธิสัญญาฉบับหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยได้ยินชื่อคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือสนธิสัญญาเบลริงสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยก็ตั้งชื่อตาม ราชทูตของอังกฤษที่มาทำสัญญาครับก็คือเซอร์จอห์นเบลริงนะครับเซอร์จอห์นเบลริงหน้าตาแกเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของเซอร์จอห์นเบลริง นะครับ เป็นคนที่มาทำสนธิสัญญาสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยนะครับ เอ่อก็มีข้อกำหนดหลายๆประการนะครับดังที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับเช่นเอ่อเก็บภาษีเปลี่ยนจากการเก็บภาษีปากเรือเป็นภาษีร้อยชักสามนะครับเอ่อการค้าขายสินค้าต้องค้าขายผ่านทางหลวงเท่านั้นในสินค้าบางอย่างบางประการแล้วหลวงก็จะต้องรับซื้อสินค้าจากอังกฤษนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยที่เราพูดกันเยอะนะครับก็คือเรื่องของการเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตสิทธิสภาพนอกอาณาเขตก็คือการที่ ฝรั่ง ในบังคับหรือคนในสังกัดของฝรั่งชาติไหนๆก็ตามอันนี้เราถือว่าเอาว่าอังกฤษก่อนก็แล้วกันนะครับฝรั่งชาวอังกฤษหรือบุคคลที่อยู่ในบังคับของอังกฤษถ้าเกิดว่ามีข้อพิพาทมีข้อเอ่อเป็นคดีความขึ้นมา ถ้าจะต้องขึ้นศาลก็ต้องขึ้นศาลของอังกฤษออกคือไม่ต้องไปขึ้นที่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 เกาะบริเตนอังกฤษนะฮะแต่ว่าก็ขึ้นศาลของกงสุลในของอังกฤษที่ประจำอยู่ในประเทศสยามนะครับอันนี้เป็นต้น ทีนี้เล่ามาตั้งนานแล้วยังไม่เข้าเรื่องช้อนส้อมสักทีนึงนะครับก็เหตุก็คือว่าในการที่ฝรั่งจะมาทำสนธิสัญญาอะไรกับประเทศต่างๆประเทศสยามเนี่ยนะครับมันมักจะมีเรื่องพ่วงมาด้วยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ดีหรือเห็นท่าดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเป็นช่องที่เราจะเปิดช่องให้ฝรั่งเนี่ยเข้าแทรกแซงได้ฝรั่งเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย ก็อยากจะหาทางที่จะเข้ามายึดประเทศที่ตัวเองมองว่าด้อยศักยภาพโดยเฉพาะศักยภาพทางด้านการทหารมากกว่าตนเองเนี่ยเข้าเป็นเมืองขึ้นนะครับโดยสิ่งที่เป็นข้ออ้างสำคัญคือการจะไปยึดบ้านเมืองใครเป็นเมืองขึ้นเนี่ยอยู่ๆจะไปยึดเลยเนี่ยมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมครับมันก็ต้องมีข้ออ้างครับอ้างเรื่องนู้นอ้างนี้ข้ออ้างที่สำคัญที่สุดของพวกประเทศตะวันตกนะครับคือพวกฝรั่งเนี่ยก็คือว่า ประเทศอื่นๆเนี่ยมันเป็นประเทศที่มันด้อยพัฒนานะครับมันมันด้อยมากเลยแล้วก็ในฐานะที่ฝรั่งผิวขาวเนี่ยเอ่อ เหมือนกับว่ามีพันธสัญญากับพระเจ้าเนี่ยที่จะต้องพัฒนาโลกเนี่ยให้มันเจริญนะ ฟังดูดีนะครับเขาก็มีจิตเมตตาสงสารอยากจะทำให้ประเทศต่างๆคนในชาติต่างๆเนี่ยที่ด้อยพัฒนาเนี่ยมีความเจริญเทียบเท่ากับฝรั่งเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเจริญให้มันเทียบเท่าฝรั่งได้เนี่ยฝรั่งเลยมีความจำเป็นอย่างเหลือเกินเหลือเกินนะที่จะต้องยึดประเทศนั้นก่อน ยึดเอามาปกครองปกครองแล้ววางระเบียบวางระเบียบในที่สุดจะได้เจริญเหมือนฝรั่งเออดีเนาะฟังดูดีแล้วก็ฝรั่งก็ใช้วิธีคิดแบบนี้ไปยึดบ้านยึดเมืองคนอื่นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวในอดีตนะฮะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ทีนี้ point มันอยู่ตรงที่ว่าฝรั่งมองว่าชาติอื่นๆด้อยพัฒนา ดังนั้น การที่จะป้องกันไม่ให้ฝรั่งมายึดบ้านเมืองเอาไปเป็นเมืองขึ้นเนี่ย คือไม่ให้ฝรั่งมันมีทางช่องทางใช้ข้ออ้างไอ้เรื่องด้อยพัฒนานี้ได้เนี่ยดังนั้นเราต้องพัฒนาประเทศของเราให้ ดูว่ามีความพัฒนาก่อนมีความทันสมัยทันสมัยในที่นี้หมายถึงว่าทันสมัยแบบฝรั่งนะครับอ่าต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนทีนี้อย่างในสมัยรัชกาลที่สี่ก็เหมือนกันพอพระองค์ท่านเนี่ยทราบว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีราชทูตต่างๆเนี่ย เข้ามาในสยามประเทศ ดังนั้นเนี่ยการที่จะ สร้างภาพอ่ะให้ฝรั่งมันเห็นว่าเอ้ยประเทศสยามเนี่ย เป็นประเทศที่พัฒนาทันสมัยนะ ก็ต้องมีการปรับปรุงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกเลยที่ต้องทำคือเรื่องอะไรครับ เรื่องบ้านช่องบ้านที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยครับ ต้องเข้าใจว่าแม้ในสมัยรัชกาลที่สี่แล้วนะครับที่อยู่อาศัยของผู้คนน่ะส่วนใหญ่อ่ะก็เป็นเรือนไม้เรือนเครื่องผูกอะไรต่างๆนะครับ มันยังไม่ใช่ตึก แบบฝรั่งที่ก่ออิฐฉาบปูนอะไรต่างๆเหล่านี้มากมายสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย รัชกาลที่สี่ท่านก็ปรีชาสามารถรู้ว่าเอ้ยฝรั่งจะมาดังนั้นเราต้องทำให้ฝรั่งมันเห็นก่อนว่าบ้านเมืองเราพัฒนาแต่ว่าทีนี้เวลามันน้อยฮะอยู่ๆจะไปแบบว่าเนรมิตเสกเป่าเพียงให้แบบว่าเอ้ยบ้านไม้กลายเป็นบ้านตึกไปมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นพระองค์ท่านก็เลยต้องใช้วิธีอย่างนี้ครับ ต้องสร้างภาพเปรียบเทียบผมผมเรียกวิธีการแบบนี้ว่าวิธีการเอารถบัสจอดบังสลัม เหมือนคล้ายๆยุคสมัยหนึ่งของเราเนี่ยจะมีการประชุมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราเก็บจัดเก็บที่ทางให้ตามเส้นทางที่ขบวนของพวกผู้ที่จะมาประชุมอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเรียบร้อยไม่ทันอะไรเงี้ยบางที่ยังดูเป็นสลัมรกเรื้ออะไรอยู่เราก็เอารถบัสสวยๆมาจอดบังกันหมดอ่าเป็นยังไงครับแผนรถบัสนะและการที่สี่ท่านก็ส่งคนไปที่สิงคโปร์ทำไมไปสิงคโปร์ครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเป็นอาณานิคมของอังกฤษและอังกฤษเนี่ยก็มาสร้างบ้านสร้างช่องอะไรต่างๆที่สิงคโปร์เนี่ย เยอะแยะ ดังนั้นรัชกาลที่สี่ท่านก็ส่งคนไปดูสิงคโปร์เพื่อไปดูว่าที่สิงคโปร์น่ะพวกฝรั่งอังกฤษอย่างเงี้ย สร้างบ้านกันยังไงไปถ่ายแบบมาไปดูมาว่าเขาสร้างกันยังไงพอเอาแบบมาเสร็จเอามาที่ สยาม ท่านก็จัดการเลยครับสองข้างทางถนนที่กำหนดให้เป็นเส้นทางที่พวกทูตของอังกฤษจะผ่านตั้งแต่ ลงจากเรือขึ้นจากท่าน้ำมาก็พามาเส้นนี้เลยแล้วก็พาเดินทางเข้าพระบรมมหาราชวังเนี่ยพระองค์ท่านก็จัดแจงครับแต่งบ้านเรือนสองข้างทางนะสร้างตึกเลย สร้างเป็นอาคารอย่างยุโรปอย่างฝรั่งก็คือตึกฝรั่งก็คือตึกก่ออิฐถือปูนเนี่ยท่านอย่าไปคิดว่าโอ้โหมันมีแบบลวดลายอะไรแบบขนาดนั้นไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเอาว่าเป็นบ้านที่พวกประชาชนชาวตะวันตกเขาอยู่กันน่ะประมาณนั้นนะครับก็คือก่ออิฐถือปูนเนี่ย ก็สร้างบ้านไปสองข้างทางเพื่อให้เวลาฝรั่งมันเดินทางมาโอ้มันมองข้างซ้ายมองข้างขวาโอ้โหมีบ้านช่องมีบ้านแบบเดียวกับที่พวกฝรั่งอยู่กันเลยนะอ่ะจะได้สร้างภาพก่อนว่าเอ้ยดูโอ้โหประเทศนี้ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะมีการพัฒนาแม้แต่บ้านช่องนี้ก็อ่ะมีความทันสมัยคล้ายฝรั่งเห็นไหมครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง ก็ยังไม่เข้าช้อนส้อมอยู่ดีนะฮะอ่ะทีนี้ต้องเข้าช้อนส้อมแล้วแหละในเมื่อรัชกาลที่สี่เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยพยายามดำเนินนโยบายให้ฝรั่งเห็นว่าประเทศสยามเนี่ยมีความทันสมัยเพื่อที่ว่าฝรั่งมันจะได้ใช้มาเป็นข้ออ้างว่าโอ๊ยประเทศสยามก็ยังด้อยพัฒนาอยู่เนี่ย มีท่านั้นท่านี้อ้างไม่ได้เพราะว่าทำให้เห็นแล้วว่าพัฒนานะครับ ทีนี้ พระอนุชาก็คือน้องชายของ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับน้องของรัชกาลที่สี่เนี่ยพระองค์หนึ่งพระองค์สำคัญเลยผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อของพระองค์ท่านอยู่นะครับก็คือสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์นี้นะครับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ พระองค์ท่านเนี่ยโอ้โหจริงๆประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยก็มีเรื่องที่สนุกสนานมากมายนะครับคิดว่าไว้ในโอกาสที่เหมาะสมก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังนะอันนี้นี้แปะแปะโป้งเอาไว้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจอยากฟังก็ติดตามช่อง YouTube ของผมกันต่อๆไปนะครับอ่ะแต่ตอนนี้มาเข้าเรื่องของเราก่อนพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย ฝรั่งจะมาเนี่ยแล้ว พระจอมเกล้าเนี่ยท่านพยายามจะทำให้ดูว่าสยามเนี่ยเจริญแบบฝรั่งพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านพระองค์ท่านก็คิดว่าเออเราก็น่าจะมีส่วนร่วมด้วยที่จะ เขาเรียกคล้ายๆว่าเป็นการเหมือนกับอะไรอ่ะปฏิรูปวัฒนธรรมอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อให้ฝรั่งมันเห็นว่าชาวสยามเนี่ยก็มีความทันสมัยนะมีความเจริญนะ ท่านพระองค์ท่านก็คิดถึงเรื่องการกินฮะ เรื่องวิธีการกินการอยู่เนี่ยเออกินแบบฝรั่งเนี่ย ให้ดูว่ามีความศิวิไลเนี่ยกินยังไง พระองค์ท่านก็ ไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ครับแต่ว่าพระองค์ท่านคือพระพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ท่านก็มีเพื่อนนะพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ท่านปรีชาสามารถมากนะครับแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยเป็นชาวตะวันตกเนี่ยหลายคนเลยหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็น นายแพทย์ชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่จริงๆอ่ะท่านเป็นหมอสอนศาสนา นะครับเข้ามาใน สยามเนี่ยตั้งแต่ราวๆสมัยรัชกาลที่สามนะครับชื่อว่านายแพทย์แดนบีสบัตเล่ คนไทยจะรู้จักท่านในชื่อว่าหมอบัตเลหรือหมอประหลัดเลนะครับ เอ่อหมอบลัดเลเนี่ย เป็นบิดาแห่งการพิมพ์ในสยามด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่นำเรื่องเกี่ยวกับการพิมพ์หนังสืออะไรต่างๆเข้ามาเผยแพร่ในสยามนะครับแต่ว่าเรามาเข้าเรื่องนี้กันก่อนพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยวันหนึ่งท่านก็เชิญหมอบัตเลก็คือคนนี้นะครับนี่นะครับภาพของหมอบัตเลนี่ครับ หมอบัตเลเชิญหมอบัตเลคนนี้เข้ามานะครับเข้ามาทำอะไรเข้ามาบอกว่า หมอบัตเลช่วยเราหน่อย เราอยากจะรู้เสียเหลือเกินว่าการกินข้าว แบบฝรั่งเนี่ยทำกันยังไง ทำกันแบบไหนเราอยากจะลองดูว่าฝรั่งกินแบบไหนเราจะได้กินข้าวกับพวกราชทูตฝรั่งอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ไม่ดูแคลนเรานะดังนั้นเนี่ยขอความช่วยเหลือขอให้หมอบัตเลเนี่ยช่วยมาจัดโต๊ะเสวยดินเนอร์ให้ท่านสักชุดหนึ่งเรียกว่าเอาแบบจัดเต็มอะนะครับหมอบัตเลเมื่อได้รับการขอร้องจากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวจะจัดให้นะในที่สุดหมอบัตเลก็มาจัดโต๊ะ ดินเนอร์แบบฝรั่งแบบจัดเต็มชุดเลยเนี่ยนะครับให้กับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตร หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับการจัดโต๊ะ ดินเนอร์หรือโต๊ะกินข้าวของฝรั่งนะครับผมก็จะมีภาพประกอบให้ดูนะครับ รายการของเราก็อย่างนี้นะบ้านๆนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ <laughs> ก็ให้ดูกันง่ายๆอย่างเงี้ยท่านท่านดูนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ะโอเคพอเห็นนะครับ เนี่ยครับทั้งหมดเนี้ยคืออุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร หนึ่งมื้อ หนึ่งมื้อนะครับของฝรั่งย้ำว่าหนึ่งมื้อนะครับ วิธีการท่านเห็นเนี่ยเอาดูเอาง่ายๆก่อนนะครับก็คือว่าเวลาที่จะรับประทานอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องใช้อุปกรณ์จากชั้นนอกสุดค่อยๆไล่เข้ามาในชั้นในสุดแล้วท่านจะเห็นมีแก้วนะก็ต้องมีไวน์ขาวไวน์แดงมีน้ำเปล่านะครับมีมีดมีส้อมอย่างที่ผมบอกนะครับฝรั่งก็จะใช้มีดกับส้อมมีดนี่ก็มีหน้าที่ในการเฉือนเนื้อเฉือนอะไรต่างๆให้เป็นชิ้นพอดีคำใช่ไหมครับแล้วเราก็ใช้ส้อมเนี่ยจิ้มนี่ก็คือว่าใช้มีดหั่นหั่นแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มจึ๊กเข้าไปแล้วก็ รับประทานนะครับแล้วก็จะมีมีดตัดเนยมีดหั่นขนมปังอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยวิธีการจะรับประทานอาหารของฝรั่งเนี่ย โอ้โหเห็นแล้วถ้าใครไม่เคย รู้จักหรือว่าไม่เคยฝึกไม่เคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนถือว่ายุ่งยากมากครับ เพราะว่า มีลำดับการเสิร์ฟว่าเสิร์ฟ อาหารประเภทนี้ก่อนและอาหารประเภทนี้ต้องใช้กับอุปกรณ์อย่างนี้อาหารประเภทนี้ แค่เห็นก็ปวดหัวแล้วครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับเอาแค่อุปกรณ์อย่างนี้นะครับท่านเห็นท่านก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับคนไม่คุ้นเคยมาก่อนเนี่ยพอมาเห็นปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่คิดเลยคือว่าเอออะไรใช้อะไรยังไงและท่านลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่า ชาวสยามเนี่ยเวลาจะกินข้าวกับฝรั่งทีแล้วมีอุปกรณ์เยอะขนาดนี้โอ้โหจำไม่หวาดไม่ไหวว่าอะไรใช้กับอะไรนะครับทีนี้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านก็พิจารณาแล้วว่าในบรรดาอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเล็งไปเล็งมาเล็งมาเล็งไปแล้วท่านบอกว่าเอถ้าเกิดว่าใช้ทั้งหมดนี้นี่ยากยากยากรับประทานอาหารยากดังนั้นท่านก็เลยเลือกฮะเลือกมาสองอย่าง ที่จะใช้ในการรับประทานอาหารก็คือ ช้อนกับส้อม ใช้ในการรับประทานอาหารครับแล้วผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่าคนไทยเนี่ยคือเกิดมาก็ใช้ช้อนส้อมเนี่ยเป็นแล้วอ่ะ นะเก่งมากใช้เก่งมาก แม้แต่ตัวผมเองนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าอย่างเช่นเวลาไปกินไก่ย่างไก่ทอดอย่างเงี้ย ถ้ามีมีดกับส้อมนะ เวลาจะ ตักไก่เฉือนไก่อะไรมารับประทานเนี่ย รู้สึกไม่ถนัด แต่ถ้าเกิดว่าใช้มีดกับส้อมนะไอ้ไม่ใช้ใช้ช้อนกับส้อมนะใช้ถ้าใช้ช้อนกับส้อมเนี่ยโอ้โหมันถนัดมากเลยไก่เนี่ยตักตักตัดนี้อะไรคนไทยเนี่ยเก่งมากในการที่ใช้ช้อนเนี่ยตัดอะไรต่างๆตัดเนื้อตัด ผักตัดเนยตัดอะไร ไม่ใช้มีดทุกอย่างที่ในการตัดใช้ช้อนตัดทั้งสิ้นพอเป็นชิ้นแล้วก็ใช้ส้อมแล้วก็เอาช้อนตักเข้าปากช้อนสามารถตักน้ำแกงอะไรได้อีกต่างหากในที่สุดเนี่ยวัฒนธรรมแบบนี้ครับก็แพร่หลายออกมาจากในรั้วในวัง ประชาชนโดยทั่วไปหรือขุนนางต่างๆพอเห็นว่าเจ้านายเนี่ยเอ๊ะ ท่านเสวยท่านรับประทานอาหารเนี่ยโดยการใช้อุปกรณ์แบบนี้ใช้มีดกับส้อมอย่างเงี้ย ก็เริ่มมีการแพร่หลายว่าเอ๊ะขนาดเจ้านายเนี่ยเขาใช้ท่านใช้อุปกรณ์แบบนี้นี่แสดงว่าเป็นของดีของชั้นสูงอะไฮโซอะของทันสมัยอะดังนั้นก็จะเริ่มจากพอเจ้านายใช้ก็เริ่มอะขุนนางก็เริ่มใช้เพราะขุนนางในวังใช้ คนที่อยู่ในวังที่ทำงานในวังออกมาข้างนอกเอามาเผยแพร่ชาวบ้านเนี่ยยังเปิบข้าวอยู่เงี้ยแต่เห็น คนในวังออกมาบอกนี่นี่นี่วิธีกินแบบใหม่อ่ะใช้ช้อนกับส้อมเป็นยังไงช้อนกับส้อมนี่ทำให้ดูกินกินอย่างงี้งี้งี้แรกๆอ่ะ ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่มีใครใช้กันหรอกครับเพราะว่าอาจจะไม่ถนัดมือใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้พอนานไปนานไปเนี่ยความเคยชินเกิดขึ้นพอความเคยชินมันเกิดแล้วทีนี้สบายครับสบายแบบไหนก็สบายแบบที่พวกเราสบายอยู่ทุกวันนี้ว่ากินข้าวใช้ช้อนกับส้อมแล้วถนัดจริงๆเลยนะครับ เนี่ยแหละครับก็คือที่มาของ การรับประทานอาหารด้วยช้อนกับส้อมหรือที่ผมเรียกว่าตำนานช้อนส้อมนะครับท่านลองไปพิจารณาดูดีๆนะครับว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีอุปกรณ์หลักในการรับประทานอาหารนะคืออะไรนะเช่นจีนอย่างเงี้ยใช้อะไรครับ ตะเกียบ แล้วประเทศที่รับวัฒนธรรมจากจีนไปเนี่ยก็คือเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ใช้ตะเกียบเป็นอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารถูกไหมครับคนไทยหลายๆคนก็ถนัดนะในการที่ใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารเพราะว่ารับวัฒนธรรมแบบนี้มาจากจีนแต่ วัฒนธรรมของไทยเดิมที่เปิดด้วยมือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วเราก็เรียกว่าสร้างนวัตกรรมใหม่นะนวัตกรรมทางวัฒนธรรมใหม่ในการรับประทานอาหารก็คือการใช้ช้อนกับส้อมในการรับประทานอาหารนี่เองนะครับเอาละครับก็คิดว่าพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็ทุกท่านคงจะได้ รับรู้นะครับว่าเอ๊ะเรื่องใกล้ๆตัวของเราเรื่องที่เราคุ้นเคยเรื่องที่เราคุ้นชินน่ะอย่างเช่นอุปกรณ์การกินน่ะช้อนกับส้อมเนี่ยเฮ้ยมันมีที่มาอย่างนี้เลยเหรอนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมองเรื่องรอบตัวให้เป็นเรื่องสนุกครับ สิ่งทั้งหลายรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับมีที่มามีประวัติความเป็นมาสนุกสนานมากมายหลายอย่างนะครับ ถ้าท่าน ลองไปดูลองไปศึกษาลองไปค้นคว้าอะไรต่างๆก็จะได้ความสนุกเพลิดเพลินแต่ถ้าท่าน ไม่อยากค้นคว้าเองไม่เป็นไรครับ มาที่ช่อง gritsada channel ผมเล่าให้ฟังครับกับรายการมานี่พี่จะเล่า เล่าเรื่องราวหลายหลากตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ